สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ศูนย์รวมรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ สำหรับคลิปนี้มีตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นครับเดี๋ยวอันมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกัน ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับ เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ครับเราพาเป็นเจ้า REVO 2.4 ตัว J ปี 2017 นะครับสีขาวเดิมโรงงานครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้นะครับมีอะไรบ้างอ่ะสำหรับตัวแคปตัวเตี้ย1คันคันนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับอย่างแรกเลยนะก็คือในเรื่องของตัวการแปลงหน้าเพราะว่าถ้าเกิดตัวหน้าเดิมจะเป็นตัวหน้า A1 นะครับตรงนี้เราก็แปลงเป็นตัวปี 2020 ให้กับผู้ลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยยกมาทั้งยวงเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นของปาร์ค8ริ้วนะครับลองไป search ดูในพวกแบบ Facebook หรือว่า YouTube อะไรพวกนี้ได้เขามีchannel ของเขาอยู่แล้วพี่ปาร์ค8ริ้วนะแล้วก็ส่วนสำหรับตัวด้านข้างนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถและก็ cleaning ให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะแม็กเราเลือกใส่เป็นตัว TE ครับ37หยอดแดงงานเลเซอร์นะครับแล้วก็จะเป็นตัวเทียบแท้ไม่แตกไม่รุ่งสีไม่ลอกนะครับยางก็จะเป็นตัวปี 2021 นะฮะข้างหน้านี้3นิ้วสอดกำลังสวยเลยนะครับแล้วก็265 40 R18 นะครับสำหรับตัวไฟเลี้ยวครับจะอยู่ตรงแก้มข้างสีด้านข้างเดิมโรงงานสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน แคปเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์นะครับทำไมอันถึงต้องเน้นย้ำตรงนี้เพราะว่ามันสามารถใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้เช่นเดียวกัน เราใช้ไปซื้อนู่นซื้อนี่กับอีกแบบก็คือใช้งานในเชิงพาณิชย์ไม่ได้ติดขัดอะไรอยู่แล้วมากมายนะครับ สำหรับตัวล้อหลังครับตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เน้นในเรื่องตัวการใส่ตู้ไม่เป็นไรครับเอาตัวแม็ก4ล้อก็ได้หรือถ้าเกิดเราจะมองในส่วนของตัวภาพในอนาคตด้วยเราจะใส่เป็นตัวกระทะแล้วก็ยางมิชลิน ACD ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือใน1คันนะฮะคราวนี้เนี่ยส่วนของตัวด้านท้ายครับฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะมีตัวชนท้ายมาให้มือเปิดด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับถ้าเกิดเราเปลี่ยนนิดปรับหน่อยเนี่ยใส่เป็นพวกแบบตัวโครเมียมอะไรพวกนี้มันก็สวยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับตัวรถกระบะแคปในหลายๆรุ่นที่เราได้ มีการรีวิวหรือว่าแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอันต้องบอกแบบนี้ก่อนเลย อย่างแรกถ้าเกิดถามว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้แคป ตัวเตี้ย ของแต่งครบแบบนี้ ฟรีดาวน์ได้หรือไม่ฟรีดาวน์ได้ครับถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดี แต่คราวนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่มีเครดิตล่ะ เราก็ต้องมาคุยกันหลังไมค์กันอีกรอบหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวรถเนี่ยเราก็จะมีเข้ามาใหม่ๆเยอะนะครับแล้วก็ภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ย ในช่วงระยะเวลาต้นเดือนที่ผ่านมานะครับทางไฟแนนซ์ในหลายๆไฟแนนซ์มันมีการประชุมแล้วก็พูดคุยกันนำเสนอในเรื่องตัวหัวข้อต่างๆในการออกรถหรือในเรื่องตัวเอกสารที่มันใช้ออกรถให้มันง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเอกสารการกู้ร่วมหรือว่าส่วนต่างๆตรงนู้นตรงนี้ที่มันเป็นจุดบอดสำหรับบางท่านที่อาจจะมองว่ามันยุ่งยากแต่เดือนนี้มีการปรับเปลี่ยนแล้วไปที่เรียบร้อยครับแล้วก็ในเรื่องตัวยอดจัดด้วยสมมติอย่างบางคนไม่มีเครดิตมันจัดไฟแนนซ์ได้เท่านี้อาจจะมีในเรื่องตัวเงื่อนไขที่สามารถอัพยอดให้มันขึ้นไปอีก ตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแต่ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันหลังไมค์กันอีกรอบหนึ่งนะฮะเรามาทราบราคาตัวรถคันนี้ก่อนดีกว่า สำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 479,000 บาท อันย้ำนะครับ 479,000 บาทไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมเลยครับไม่บวกเพิ่มไม่บานปลายนี่คือราคาเดียวแล้วทุกอย่างจบเลยถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกที่จะใส่คอกได้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกที่ใส่ตู้ได้เดี๋ยวเราจดทะเบียนลงเล่มให้แม็กถ้าเกิดไม่ชอบลายนี้เปลี่ยนได้หน้าถ้าเกิดเพิ่มเติมยังไงแบบนี้อันถือว่าสวยกว่าคุ้มกว่าไม่ต้องไปเสียตังค์สับของเดิมเองนี่คือคำว่าคุ้มและก็จบภายในร้านเดียวถูกต้องอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้อันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอย่างนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ